ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญชะไหนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อ โรงพยาบาลเลิดสินกันค่ะ โรงพยาบาลเลิดสินเดิมมีชื่อว่า โรงพยาบาลบางรัก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้พระราชทานบ้านหลวง ปัจจุบันก็คือที่ตั้งโรงพยาบาลเลิดสิน และให้สร้างเป็นสถานพยาบาลสำหรับบำบัดโรคแก่ชาวฝรั่ง ชื่อว่าโรงพยาบาลบางรัก แต่ชาวบ้านมักนิยมเรียกว่าโรงพยาบาลหมอเฮ มีนายแพทย์ทีเฮวาร์ดเฮ เป็นผู้อำนวยการในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ต่อมาโรงพยาบาลบางรักได้โอนเข้าเป็นของกรมพยาบาลในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ และเปิดรักษาโรคทั่วไปทั้งชาวฝรั่งและชาวไทย จนมาถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โรงพยาบาลบางรักได้รับความเสียหายจากระเบิดเพลิงจากการโจมตีทางอากาศ พระยาภักดีนรเศรษฐ์หรือนายเลิศเศรษฐบุตร กับคุณหญิงภักดีนรเศรษฐ์หรือนางสินเศรษฐบุตร ได้บริจาคทรัพย์เพื่อซ่อมและปรับปรุงโรงพยาบาลบางรัก ดังนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขจึงเปลี่ยนชื่อโรงพยาบาลบางรักมาเป็นโรงพยาบาลเลิดสิน โดยการนำชื่อเดิมของพระยาภักดีนรเศรษฐ์และคุณหญิงภักดีนรเศรษฐ์มาตั้งเป็นชื่อโรงพยาบาล เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแก่ท่านทั้งสอง นับแต่นั้นเป็นต้นมา สถานที่ใกล้เคียงกับโรงพยาบาลเลิดสิน เช่น ถนนสีลม พิพิธภัณฑ์เปลือกหอยกรุงเทพ โรงเรียนอัสสัมชัญศึกษา และตลาดบางรัก เป็นต้น